สวัสดีครับ วันนี้เป็น เช้าวันพุธนะครับ ตอนนี้ก็ 10:30 น <laughs> เมื่อคืน 4:30 นอนนะครับ ก็ คลิปนี้นะฮะเมื่อคืนนี้ก็อยากจะพูดถึงนะครับในชื่อเรื่องที่หลีหมิงตั้งเลยครับให้กับ สิงโตแห่งแอตลาสนะครับฉายาของโมร็อกโกครับ นี่แกเป็นไม่ใช่ม้ามืดครับสิงโต Lion Dark นะฮะในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับจบสิ้นลงอย่างน่าประทับใจครับ เขาคือผู้แพ้ในรอบรองชนะเลิศที่ชนะใจคนดูครับแม่น้ำตาไหลครับ ไม่ใช่ตื้นตันหรือประทับใจอะไรมากมายนะคือ <laughs> มันเพิ่งตื่น <laughs> นะฮะโอ้โหก็เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูเกมจะรู้สึกเหมือนอย่างหลีหมิงเลยครับแม้สกอร์มันจะออกมา ฝรั่งเศสชนะ 2-0 แล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศ นะครับกับมวยถูกคู่คนดูถูกใจอาร์เจนตินา เรามาพูดถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังของการแข่งขัน รอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 กันนะครับฝรั่งเศสแชมป์เก่าเนี่ยก็มีปัญหานะครับนะเนื่องจากว่ามีอาการป่วยไข้ของผู้เล่นตัวหลัก 2 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นดาโย อูปาเมกาโนนะครับแล้วก็อาเดรียงราบิโอนะครับ นะแต่ว่าก็ต้องบอกว่า นะครับ ฝรั่งเศสก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ของ สิงโตแห่งอัตลาสโมร็อกโกเนี่ย ผู้เล่นกรอบเป็นข้าวเกรียบกุ้งเลยครับบาดเจ็บกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอาเกิดนะฮะ รวมทั้งซาอิสแล้วก็มาซาอุยนะครับนะแต่ว่าโอ้โห มันมีอะไรที่จะต้องพูดคุยกันเยอะนะฮะใน ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเพราะว่านะ โมร็อกโกเนี่ยนะครับเดิมแกจะต้องตั้งรับแล้วก็โต้กลับในสไตล์ของเขามานะตั้งแต่รอบแรกมายันรอบ8เลยนะครับแล้วก็เสียประตูแค่ประตูเดียวในการยิงเข้าประตูตัวเองนะครับแต่วันนี้เนี่ยโชคร้ายครับนะฮะมาเสียประตูเร็วนะครับโอ้โห การเสียประตูเร็วให้กับทีมที่เป็นโคตรบอลและเป็นต่ออย่างฝรั่งเศสเนี่ย มันทำให้สถานการณ์แผนการเล่นเนี่ยย่ำแย่เลยนะครับลูกนั้นเนี่ยแม่ก็ต้องบอกว่า ให้เครดิตอองตวนกริสมันเด็กสร้างของหลี่หมิงเลยนะครับแม่แกฉกบอลเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ได้ประตูเร็วนะครับ แม่แผนก็เลยต้องปรับเปลี่ยนกันนะครับ5 นาทีเองครับ นะเตโอ แอร์นองเดสกระโดด ซันแบ็กเลยครับจักรยานอากาศมุมแคบเข้าไปลูกนั้นนะครับก็ พอนำปุ๊บนะฮะก็ตั้งรับนะครับ ทำให้วันนี้เนี่ยเมื่อคืนนะครับ โมร็อกโกครองบอลได้ถึง 61% เยอะที่สุดตั้งแต่เขาเล่นมา 5 นัดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่เขาครองบอลเฉลี่ยเนี่ย 32% เองนะครับแต่ถ้า คิดได้พูดได้แฟนบอลเนี่ยแกบอกว่าอุ้ย อัวเนี่ยอยากจะครองบอลให้มันน้อยๆครับแต่ ชนะนะครับเมื่อ หมดสิ้นการแข่งขันนะครับ ในเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นของโมร็อกโกนี่สู้สุดใจเลยครับแม่ได้ใจ ลีหมิงแล้วก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ของโมร็อกโก นะครับที่ลีหมิงเคยร้องเพลงวูคิสบะเดคิสเดสคาบังกา นะครับทำให้ประเทศของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่คนเนี่ยเข้าไปค้นหาแล้วก็ อยากแวะไปเยือนสักครั้งหนึ่งนะครับมีความสวยงามทีเดียวเชียวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหลี่หมิงจะจัดทริปทัวร์ไปเที่ยวกันนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะไปตุรกีนะครับ จะไปดูฟุตบอลโลก2นัดสุดท้ายครับรอบชิงที่3กับรอบชิงดำชำดิงนะครับที่ตุรกีนะครับก็ต้องบอกว่าแม่ตาไก่เนี่ย ตั้งรับและโชว์เกม อย่างเหนียวแน่นแต่ว่า ก็โอ้โหมีลูกหวาดเสียวครับเพราะว่าโมร็อกโกนี่ เจาะบอลทำเกมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนะดูแล้วน่าทึ่งครับว่าทีมม้ามืดอย่างเงี้ยนะครับเขาสู้สุดตัวเนี่ยเขาโชว์ศักยภาพ โชว์นะครับ โอกาสในการเข้าทำยิงประตูเนี่ยนะครับมากมายและมีโอกาสที่จะอย่างน้อยนะครับตีเสมอรวมถึงตอนถูกนำ 0-2 เนี่ย เขาน่าจะตีไข่แตกได้นะครับโอ้โหยอมรับเลยครับนะฮะนั่นหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ โฟกัสไม่ได้อยู่ที่เดดิเยเดชองครับที่เป็นกุนซือรายที่ 6 ที่พาทีมเข้าชิงชนะเลิศมากกว่า 1 ครั้งนะครับนะฮะ ตอนนี้จะไป ป้องกันแชมป์นะครับแต่ว่านะครับ โอเดชองนี่ก็มีอะไรพูดนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์โลก 1998 นะครับนะฮะแล้วก็เป็นการชิงชนะเลิศครั้งที่3นะก็คือเป็นนักเตะ1ครั้งเป็นผู้จัดการทีม2ครั้งนะครับส่วนคนที่รีหมิงอยากจะพูดที่สุด ยิ่งกว่านะครับก็คือกุนซือที่คุมทีม สิงโตแห่งแอตลาสก็คือคุณวาริดเล็กลากุยนะครับเล็กกากุยเนี่ยแหละครับโอ้โหแกเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์จากทีมไม้ประดับ ของแอฟริกาครับ นะเป็นความภาคภูมิใจ ของชาวแอฟริกาทั้งมวลรวมถึง ทีมจากทวีปอื่นๆนะฮะอเมริกาใต้นะฮะ หรือเอเชียอย่างเราเนี่ยนะครับว่าฟุตบอลโลกถ้วยการคว้าแชมป์การชนะทีมใหญ่ๆระดับฝรั่งเศสอาร์เจนตินาบราซิลเนี่ยมันไม่ได้ห่างไกลกันแล้วครับนะฮะเอาละครับก็แกบอกว่าผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนนะฮะแล้วบางคนเนี่ย ซ้อมไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าทุกคนก็อยากจะลงช่วยก็เลยต้องจัดทีมนะครับ แล้วก็ แกบอกเลยว่านะครับนักเตะโมร็อกโกแสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นของฟุตบอล ให้ทั่วโลกได้ทึ่งกันแล้วนะครับนี่ ไม่ก็ต้องรักษามาตรฐานในอีก4 ปีนะครับเราจะได้เห็นเขาในอีก4 ปีข้างหน้านะครับโอ้โหก็ ถือว่า แกเสียดายนะครับ แกบอกว่าแม่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมีโอกาสทั้งครึ่งแรกแล้วก็ประตูที่2ได้ฆ่าเรานะครับแต่มันไม่อาจพรากทุกอย่างที่เราทำเอาไว้ก่อนหน้านี้โอ้โห พูดได้ดีมากเลยครับแม่ลีหมิงเนี่ย ต้อง ขอบคุณนะครับนักเตะของโมร็อกโกแล้วก็คุณวาริดเรกากุยครับเป็นโค้ชระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่าๆกับที่นะครับเรายังเชียร์โมร็อกโกต่อนะครับในวันเสาร์นี้นะฮะ เขาจะชิงที่3กับ โครเอเชียนะครับเขาจะทำได้หรือไม่ เชื่อว่าตอนนี้เขาชนะใจคนทั้งโลกนะครับแล้วก็เป็นผู้แพ้ที่ชนะ อย่างแท้จริงนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากหลีหมิงเมืองไทยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนนี้ยอดกำลังไต่ขึ้นไป ผู้ติดตามแตะ 3,000 คนแล้วนะครับเดี๋ยว จะมี คลิปเกร็ดฟุตบอลโลกต่างๆรวมถึงนะครับมวยถูกคู่คนดูถูกใจในรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งจะเป็นรีโอเนลเมสซี่โชว์หรือไม่นะครับ นะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจากนักเตะนโปเลียนจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่านะครับเป็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจแม้ลีหมิงจะอยู่ที่ ตุรกีในวันรอบชิงชนะเลิศนะครับลีหมิงก็จะทำคลิปออกมา ให้กับแฟนๆเพื่อเป็นการ ร่วมกับบรรยากาศของ World Cup ที่กำลังนับถอยหลังแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะฮะแล้วก็บ่ายๆนี้ก็ต้องสรีป อีกรอบหนึ่งนะครับแต่คุ้มค่าครับคุ้มค่าจริงๆครับฟุตบอลโลกกำลังจะจบสิ้นรูดม่านปิดฉากเหมือนกับเพลงนี้ครับ งานเลี้ยงย่อมมีวัน ล้างลา ประสาอะไร หัวใจ ผ่านแล้วไม่มาพบกัน นิรุต อีก4 ปีนะฮะยังเลย2นัดนะครับแล้วก็เป็นเวลาดีด้วย4 ทุ่มขอให้ดูฟุตบอลอย่างสนุกสนานส่วนใครที่ ตามควายนะฮะก็ขอให้ตามสำเร็จนะครับ ขอบคุณมากครับปูนปูนชักกระชึกชักกระชึก สวัสดีครับพี่